สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนหรือแนะนำเทคนิคในการใช้งาน Samsung Galaxy Tab เอส หก เหมือนคลิปผ่านๆมานะครับ แต่ผมมี Smartwatch ของ Fitbit รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมาแนะนำ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากใครหรือมีร้านค้าส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ แต่ที่ผมซื้อตัวนี้มาใช้งานเนี่ยเป็นความสนใจส่วนตัวนะครับ ผมเป็นคนที่สนใจที่จะเอานาฬิกาหรือ Smartwatch เนี่ยนะครับมาใช้ track หรือวัดข้อมูลทางด้านสุขภาพเป็นหลักนะครับ ผมจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการเอาไป work out เอาไปวัดข้อมูลในการออกกำลังกายนะครับ ก็เลยสนใจ Fitbit Sense เอามาทดลองใช้งานดูนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมสนใจเรื่องแรก เดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บของ Fitbit กันนิดนึงครับ เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าเหตุผลที่คุณจะรัก Fitbit Sense เนี่ย อย่างแรกคือมี Stress Management นะครับ คือมีระบบที่ช่วยจัดการความเครียดของผู้ใช้งานนะครับ มีเรื่องของการวัดตัว อี ซี จี ได้นะครับ คือวัดสัญญาณการเต้นของหัวใจ วัดอุณหภูมิของผิวหนังนะครับ วัด เอส พี โอ ทู level คือวัดระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนในกระแสเลือดนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆนี่คือสามารถที่จะ track การนอนของเราได้นะครับ ขอไปดูฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาใน Fitbit Sense ว่ามีอะไรบ้าง ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ของ ที เอส เอ็ม Active นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อ Fitbit Sense มาจากร้านนี่แหละนะครับ เขาก็บอกว่า Fitbit Sense เนี่ยได้เพิ่มฟังก์ชันของ อี ซี จี ตรวจจับคลื่นไฟฟ้าของหัวใจนะครับ ซึ่งเหมือนตัว อี ซี จี หรือ อี เค จี เนี่ยใช้วัดความผิดปกตินะครับ หรือบอกสัญญาณความผิดปกติของหัวใจได้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่แนะนำให้ใช้ผลการวัด อี ซี จี จาก Smartwatch นะครับ มาอ้างอิงผลทางการแพทย์นะครับ เพิ่มฟังก์ชันวัดอุณหภูมิร่างกายผ่านผิวหนัง เพิ่มฟังก์ชันแจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติหรือช้ากว่าปกตินะครับ เพิ่มฟังก์ชันจับอัตราการหายใจต่อนาทีขณะนอนหลับ ซึ่งใน Fitbit รุ่นอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันตรงนี้มาให้ เพิ่มฟังก์ชันการติดตามความเครียดแบบใหม่แบบเจาะลึก เพิ่มแอป อี ดี เอ Scan นะครับ เพื่อติดตาม Electrodermal Activity คือ อี ดี เอ เนี่ยนะครับ มันเป็นการวัดกระแสไฟฟ้านะครับ ที่เกิดขึ้นบนผิวหนังของเรา คือเวลาเรามีเหงื่อออก หรือเวลามีเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยนะครับ การนำไฟฟ้าของผิวหนังของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงการนำไฟฟ้าบนผิวหนังเนี่ย มันสามารถวัดความเครียดที่เกิดขึ้นได้นะครับ การเพิ่มฟังก์ชันการติดตามความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจหรือ เอช อาร์ วี นะครับ มีการอัปเดตเซ็นเซอร์วัด Heart Rate ตัวใหม่เป็น Pure Pulse สองจุดศูนย์ นะครับ ที่เขาบอกว่าแม่นยำกว่าเดิม ครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงของ Google Assistant นะครับ จากเดิมเนี่ยรองรับแค่ Alexa อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยวางแผนรองรับการคุยโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาโดยตรง เนื่องจากมีไมค์แล้วก็ลำโพงในตัวนะครับ แล้วก็ดีไซน์นี่สวยงามนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ มันจะออกเหลี่ยมๆมนๆนิดๆนะครับ แล้วก็กระจกเป็น Gorilla Glass สาม ตัวเรือนเป็นสแตนเลส มี จี พี เอส ในตัวนะครับ ติดตามสุขภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก้า แคลอรี่ การนอนหลับและอื่นๆ มีโหมด Always On คือเปิดการทำงานของหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับ แต่ก็จะกินแบตกว่าปกติ มี Function Active Zone Minute รองรับ Fitbit โอ เอส App Store นะครับ แล้วก็กันน้ำลึก ห้าสิบ เมตร รองรับ Fitbit Pay แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด หก วันนะครับ ตัวนี้ราคาถ้าซื้อณตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้าน งั้นเดี๋ยวไปดูแกะกล่องกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมซื้อเป็นสีคาร์บอนสีก็ออกดำๆเทาๆครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ แกะกล่องออกมาครับ เปิดมาแบบนี้ครับ ก็แน่ๆนะครับ มีตัวนาฬิกามาให้แกะเลยนะครับ ของผมเป็นสีอย่างที่บอกว่าคาร์บอนแบ็กนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าโอเคนะครับ สวยดีนะครับ ในกล่องตัวนี้มีสายมาให้ เป็นสายสำรองอีกเส้นหนึ่งนะครับ สำหรับเป็นสายแบบยาวกว่าสายปกตินิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ข้อมือใหญ่ๆ มีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ ที่ชาร์จของ Fitbit Sense นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ถ้าเป็น Fitbit Charge สี่เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นที่หนีบนะครับ แล้วก็ต้องให้เขี้ยวตรง ซึ่งบางทีเราก็กะแล้วก็กะระยะลำบากนะครับ แต่นี่จะเป็นแม่เหล็กดูดที่อย่างนี้เลย มันก็จะดูดเข้าคล้ายๆของ Samsung Watch นะครับ คล้ายๆกันเป็นแม่เหล็กดูดครับ แต่ตัวชาร์จไม่มีมาให้นะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ไปเสียบเข้ากับ power adapter ได้ แล้วก็ด้านนี้ก็ชาร์จเข้ากับ Fitbit นะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับ สรุปภาพรวมตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักเบา ดีไซน์ผมถือว่าก็ เหลี่ยมสวยดีนะครับ สายเป็นสาย เอ่อ น่าจะซิลิโคนแบบดีนะครับ ลื่นแล้วก็ไม่ติดกับผิวหนัง นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะ แกะกล่องแค่นี้แล้วกัน ขอให้โอกาสผมไปทดลองใช้งานดูก่อนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ประสบการณ์ในการใช้งานตัว Fitbit Sense ตัวตัวใหม่ตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับ product ตัวนี้ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย แล้วก็ติดตามคลิปถัดๆไปกับ Fitbit Sense นะครับ ขอบคุณครับ